พช.เนี่ยเกิดเนี่ยมันมีความหมายมากนะ มันเหมือนมาตอนช่วงนั้นเนี่ยเป็นสวรรค์ของคนจนเลยนะ เพราะไม่มีหน่วยงานไหนที่จะมาช่วยคนจนๆได้ ยกตัวอย่างที่ชุมชนโดนไล่ที่เนี่ย ไปหาหน่วยงานไหนก็ต้องไปเอาที่ดินของเขา ไม่มีโอกาสได้ซื้อเอง ก็คุยกันว่าอย่างนั้นน่ะให้มันมีหน่วยงานรองรับกันดีไหม ก็คุยกันในกลุ่มนะ มีชาวบ้าน 3-4 คน มี NGO มีหน่วยงานรัฐมาช่วยกันคุย คิดว่าตั้งหน่วยงานขึ้นมาหน่วยงานหนึ่งเป็นกองทุน พัฒนาชุมชน ชื่อพชม.กองทุนพัฒนาชุมชนเมือง ก็ ตอนนั้นก็แบ่งเงินเป็น3ส่วนนะ เป็นที่อยู่อาศัย เป็นประกอบอาชีพ เป็นเงินหมุนเวียน
แต่การถูกไล่รื้อเนี่ยมันไม่ใช่ในกรุงเทพที่เดียว มันไล่รื้อเกือบทั่วประเทศ แล้วพชม.ไม่สามารถที่จะเอื้อมมือไปได้ เพราะนั้นเนี่ยการเติบโตของพชม.มาเป็นพช.เนี่ย สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้กว้างขึ้น ถือว่าเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานเดียว ที่เดินคู่ ไปกับ ชาวบ้านที่เดือดร้อน ไม่นำหน้าไม่ตามหลัง เราก็ต่างคนต่างเป็นครู ต่างคนต่างเป็นนักเรียน สิ่งที่เราภูมิใจเนี่ยของความเป็นคนจนอย่างเราเนี่ย แลกเปลี่ยนปัญหากันในประเทศไทยแล้วเนี่ย การแลกเปลี่ยนปัญหากับต่างชาติ มีคนต่างชาติเข้ามาเรียนรู้กับเรา ซึ่งทำให้เราเนี่ยเกิดความภูมิใจถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ไร้ค่า แต่ว่าเราก็มีคุณค่าสำหรับเขา เพราะว่าเราเองเนี่ย เกิดจากปัญหา เราถูกมองว่าเราคือตัวปัญหา เราสามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเราเอง
กว่าจะเกิดสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.แกนนำชุมชนและภาคีพัฒนาต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนต้องใช้เวลานานถึง 6 ปี ในการผลักดันเพื่อให้เกิดองค์กรสนับสนุนของภาครัฐ ที่มีความยืดหยุ่น คล่องตัว มีความเป็นอิสระในการทำงาน จากการมีส่วนร่วมของผู้คนที่หลากหลาย มีการพัฒนาจากข้างล่างสู่ข้างบน ทั้งนี้เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของภาคประชาชนได้อย่างแท้จริง พอช.จึงจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติองค์การมหาชน พุทธศักราช 2542 โดยการออกเป็นพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2543 และเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2543 โดยการรวมสำนักงานกองทุนพัฒนาชนบท และสำนักงานพัฒนาชุมชนเมืองเข้าด้วยกัน ด้วยปรัชญา สถานะ และภารกิจดังกล่าว การทำงานของพอช.จึงเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้จากชุมชน และเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนในสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารในทุกระดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวแทนจากคนฐานล่าง ซึ่งจะต้องเป็นแกนหลักในการพัฒนาในฐานะเจ้าของปัญหา
สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับเป็นองค์การมหาชน ที่จะให้เจ้าของปัญหาแท้จริงขึ้นมาทำงานร่วมกันนะครับเพื่อแก้ปัญหาของตัวเอง ความเชื่อมั่นอันนี้นี่เองเนี่ยเราเชื่อว่าถ้า กระบวนการนี้ ทำให้ชาวบ้านตื่นตัวมารวมตัวกัน ในรูปแบบต่างๆเนี่ย แล้วก็ช่วยกัน รวมตัวกันเพื่อจะแก้ไขปัญหาตัวเองเนี่ยนะครับ และทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่าฟื้นฟูชุมชนท้องถิ่น ซึ่งอันนี้นี่เองเนี่ย กระบวนการสำคัญที่เป็นเจ้าภาพหลักก็คือท้องถิ่น นั่นเองนะครับที่ มีชาวบ้านมีภาคีพัฒนาต่างๆทำงานร่วมกัน ในระดับพื้นที่แล้วก็ต่อตัวเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่ชุมชนตำบลจังหวัดและเข้ามาสู่ระดับชาติ
ตลอดระยะเวลาที่พอช.ได้ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือให้กับขบวนองค์กรชุมชน ไม่เพียงได้สร้างหลักปักฐานการพัฒนาที่ชุมชนเป็นแกนหลักเท่านั้น แต่ยังก่อให้เกิดการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายองค์กรชุมชนระดับตำบล ภูมินิเวศ จังหวัด และระดับประเทศ รวมทั้งได้ยกระดับงานพัฒนาจากการทำกิจกรรมเพื่อพึ่งตนเองไปสู่การแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างของแต่ละประเด็น ภายใต้แนวคิด ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง โดยใช้สภาองค์กรชุมชน เป็นนกลไกในการเชื่อมโยงองค์กรชุมชน และภาคีพัฒนาต่างๆในท้องถิ่น มาทำงานแก้ไขปัญหาของท้องถิ่นร่วมกัน
หลักคิดของสภาองค์กรชุมชนในการจัดการตนเองหลักคิดแรกก็คือหลักคิดที่คนทั้งตำบล เป็นเจ้าของปัญหาเป็นผู้แก้ปัญหาและเป็นคนกำหนดทิศทางหรือกำหนดอนาคตของคนทั้งตำบลและจังหวัดด้วยตัวของเขาเอง สองก็คือว่าคนทั้งตำบลที่ว่าที่จะมาพูดถึงเรื่องการจัดการตนเองเนี่ย เราเน้น ที่กระบวนการมีส่วนร่วมมาจากหมู่บ้าน ถ้าสมมติในพื้นที่ในตำบลเนี่ยเราจะเห็นว่าพรบกำหนดให้มีตัวแทนจากหมู่บ้านอย่างน้อยหมู่บ้านละ4 คน แสดงว่าเราเน้นรากของรากเหง้าของปัญหานี่มันอยู่ที่ชุมชนเล็กๆหรืออยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆที่จะสะท้อนปัญหาขึ้นมา เพราะเรามีความเชื่อมั่นว่าการแก้ปัญหาที่ข้างล่างเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่เข้าถึงปัญหาของชาวบ้านมากที่สุด เพราะฉะนั้นวิถีทางในการจัดทำแผนร่วมกันวิธีทางที่เอาปัญหาของคนจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยเป็นวิถีของการจัดการตนเองของสภาองค์กรชุมชนตำบล
การพัฒนาในรูปแบบชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองดังกล่าว ยังได้เชื่อมโยงประเด็นงานที่เป็นปัญหา ซึ่งประชาชนร่วมกันดำเนินงานเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมหลายประการ การแก้ไขปัญหาความไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัย และที่ดินทำกินตามโครงการบ้านมั่นคง เป็นการเปิดโอกาสให้ชาวชุมชนได้รวมกลุ่มเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินทั้งในเมืองและชนบท โดยชุมชนเป็นผู้สำรวจข้อมูล ออกแบบ วางแผน จัดตั้งกองทุนที่ดิน การส่งเสริมอาชีพให้แก่สมาชิก ก่อให้เกิดรูปแบบและความรู้ใหม่ๆ ในการแก้ปัญหาที่สอดคล้องกับสภาพความเป็นอยู่ของชาวชุมชนอย่างแท้จริง รวมทั้งนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน และที่อยู่อาศัยเชิงโครงสร้าง ทั้งในเมืองและชนบท การจัดสวัสดิการชุมชน โดยองค์กรชุมชนสมทบเงินจัดตั้งเป็นกองทุนสวัสดิการระดับตำบล เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันภายใต้คำขวัญ ให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี สามารถจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกครอบคลุมตั้งแต่เกิดจนตาย รวมทั้งหนุนเสริมกิจกรรมทางสังคม การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างหลากหลายตามสภาพปัญหา และวิถีวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น การจัดการด้านเศรษฐกิจและทุนชุมชน โดยการบูรณาการทุนทรัพยากรธรรมชาติ และภูมิปัญญาที่มีอยู่ในพื้นที่ ช่วยเหลือสมาชิกในการประกอบอาชีพเพิ่มรายได้ เป้าหมายสู่การสร้างความมั่นคงของเศรษฐกิจฐานราก ตลอด 15 ปีที่พอช.เป็นเครื่องมือของขบวนองค์กรชุมชน ในการเชื่อมโยงภาคีพัฒนาต่างๆ ให้มาทำงานเพื่อกำหนดอนาคตของตนเองร่วมกัน ทำให้ชุมชนกล้าคิด กล้าทำ มีสถานะ ยกระดับจากงานพัฒนาสู่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง สร้างพื้นที่ทางประชาธิปไตยให้เกิดขึ้น ในชุมชนท้องถิ่นฐานล่างเป็นพลังอันสำคัญ ซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการจัดตั้งพอช.
ในการสนับสนุนให้เกิดความเข้มแข็งจัดการตนเองของชุมชน เพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือองค์กรชุมชน และเครือข่ายองค์กรชุมชน เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การเพิ่มรายได้ การพัฒนาที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในการสร้างความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งชุมชน ภาคเอกชน เพื่อหนุนเสริมให้เกิดความมั่นคงของเศรษฐกิจฐานราก ดังนั้น การก้าวย่างอย่างสำคัญสู่ปีที่ 16 ของพอช.จึงมีนัยยะอย่างสำคัญในการสนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็งจัดการตนเองได้ทุกระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างความมั่นคงของระบบเศรษฐกิจฐานราก อันจะนำไปสู่การพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน